นี่ค่ะทุกคนใครเป็นสายถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เหมือนพี่บ้าง ตอนนี้ Free Fire มีกิจกรรมคาบเรียนเพียร Free Fire นั่นเองนะคะ ไปชมห้องต่างๆกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง อันนี้เป็นห้องเรียนนะคะ ทุกคนก็คือกว้างแล้วก็ใหญ่มากแล้วก็เจียวจ้าวกันมากด้วย
คุณครูครับคุณครูครับพวกเพื่อนไม่เล่นกันครับพวกเพื่อนหยอกกันครับ คุณครูคุณครูพวกเพื่อนๆหยอกกันครับ
และห้องต่อมาก็คือโรงยิมนั่นเองนะคะ กว้างมากแล้วก็อ่าใครที่มีท่าบาสเกตบอลนะคะสามารถมาชูตท่าบาสเกตบอลตรงนี้ได้นั่นเอง แถมรายละเอียดใต้บันไดอะไรอย่างนี้เขาก็มีแบบว่าอุปกรณ์การกีฬาวางไว้ด้วยนะคะ ทุกคนก็คือเท่มากเลยอะพี่ชอบอะเดี๋ยวพี่พาไปดูมุมสูงดีกว่าด้านบนเราสามารถขึ้นมาได้ด้วยนะ ถ้าเราแบบว่าทำคลิปกับเพื่อนสร้างห้องคาบแลนด์หรือแบบว่าเล่นหลายๆคนก็คงจะเท่มากๆเลยที่ต่อไปที่ที่สามเป็นที่ที่พี่ชอบมากก็คือดาดฟ้าให้ feel เหมือนแบบนักเรียนญี่ปุ่นสุดๆเลยอะทุกคนก็คือขึ้นมากินข้าวกล่องบนดาดฟ้า แล้วประเด็นคือมันวิวสวยด้วยนะทุกคนมันจะเป็นแบบว่าวิวแบบ feel แบบว่าอุ้ยน่ารักสดใสยังเป็นยังไงก็ไม่รู้อะแต่ตรงเนี้ยไม่ค่อยสดใสละไอ้มุมตุ๊กตาตัวเนี้ย
คุณตุ๊กตาสนใจเข้าร่วมท่าทางกับเราเปล่า
มุมสวยมุมดือขนาดนี้ใครสายถ่ายรูปก็อย่าลืมรีบๆเข้ามากันนะทุกคนก่อนที่พับแลนด์นี้จะออกไปอะตรงนี้นะถ้าเข้ามาเล่นกับเพื่อนใช่ไหมเราสามารถแบบมาทำคลิปแบบว่าเอ้ยจีบกันอะไรเงี้ยได้ ถัดมาเป็นห้องสมุดทำให้พี่นึกถึงแบบว่าโรงเรียนแห่งเจ้าหญิงเลยทุกคนใส่ชุดเจ้าหญิงเข้ามาอุ้ยสุดยอดเลยแต่พี่อยากให้เก้าอี้ในห้องสมุดหรือเก้าอี้อะไรครับแลนอะไรแบบนี้สามารถนั่งได้ทุกคนคือมันจะดีมากพี่แอบเห็นจอคอมบรรณารักษ์เล่นเกม Free Fire ทำไมไม่ตั้งใจทำงานคาบเรียนเพียร Free Fire นี้ก็จะมีทั้งหมด สี่ ห้องด้วยกันนะคะ ใครที่ชอบสามารถเข้ามาเล่นสามารถเข้ามาถ่ายรูปกับเพื่อนได้เลยที่จะเข้าไปย้ำอยู่ทุกคนแต่งชุดตัวนี้ไปแบบว่าชุดมันไม่สวยอ่ะพี่อยากเอาตัวผู้หญิงเข้าไปแต่งชุดสวยๆ